พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท เป็นพระราชโอรสลำดับที่ สี่สิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นต้นราชสกุลสนิทวงศ์ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาปรางใหญ่พระสนมเอก ธิดาท่านขรัวยายทองอิน เมื่อวันเสาร์เดือนแปดแรมสองค่ำปีมะโรง จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับวันที่ เก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นตามแบบฉบับของราชสำนัก และผนวชเป็นสามเณร ได้รับการศึกษาในสำนักสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ณ วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร ทรงได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านอักษรศาสตร์ อีกทั้งอักขรวิธีภาษาไทย อักขระเขมร และภาษาบาลี รวมทั้งวรรณคดี วิชาโบราณคดี และราชประเพณี ต่อมาทรงเข้ารับราชการในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกำกับกรมหมอหลวง และทรงศึกษาวิชาแพทย์สมัยใหม่จากมิชชันนารีชาวอเมริกัน โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นกรมหมื่นวงศาสนิท เมื่อครั้น พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชปรารภถึงความเสื่อมโทรมของภาษาไทย จึงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้านวมทรงแต่งตำราภาษาไทยขึ้นใหม่เพื่ออนุรักษ์ภาษาไทย พระนิพนธ์เรื่องจินดามณีเล่มสอง ซึ่งทรงดัดแปลงมาจากตำราเดิมสมัยอยุธยา อธิบายหลักเกณฑ์ภาษาไทยให้เข้าใจง่ายกว่าเดิม ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนขึ้นเป็นกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ทรงกำกับราชการมหาดไทย และเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ทรงเป็นเจ้านายหนึ่งในสี่พระองค์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงหมายจะให้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท สิ้นพระชนม์ในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อวันพุธเดือนสิบขึ้นหกค่ำ ปีมะเมียโทศก ตรงกับวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสี่ สิริพระชันษา หกสิบสาม ปี พระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สอง พันสี่ร้อยสิบสี่ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ กระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอพระนาม พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ในโครงการเฉลิมฉลองบุคคลสำคัญและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของยูเนสโก ด้านปราชญ์และกวี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในวาระครบ สองร้อย ปีของการประสูติ องค์การยูเนสโกได้มีมติรับรองในการประชุมเมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่กรุงปารีส